สวัสดีค่ะ พบกับแฟงอีกแล้วนะคะ วันนี้แฟงมีที่ดินย่านสุขุมวิทมาฝากให้อีกหนึ่งแปลงนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่ดินย่านสุขุมวิทนะคะ บอกเลยว่าต้องแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ที่สุขุมวิทซอย สี่สิบเก้าทับสิบสาม นะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ตารางวาค่ะ ที่ดินทำเลย่านใจกลางเมืองนะคะ ที่ดินเราก็จะล้อมรอบไปด้วยคอนโดมิเนียมนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัย หรือเปิดทำธุรกิจส่วนตัวได้นะคะ เข้าออกก็สะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ มีทั้ง บี ที เอส นะคะ รถยนต์ รถประจำทางนะคะ หรือรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับโรงพยาบาล โรงเรียนนะคะ ห้างสรรพสินค้า ตลาดนัดนะคะ บอกเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดหนึ่งสอง แปดศูนย์หกศูนย์ ติดต่อสอบถามมาที่คุณอดิเรกได้เลยค่ะ ที่ดินก็จะขายอยู่ที่ตารางวาละ สี่แสน บาทนะคะ ราคายกแปลงจะอยู่ที่ เก้าสิบสามล้านหกแสน บาทนะคะ แฟนขออนุญาตฝากทรัพย์ดีๆไว้ให้อีกหนึ่งที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ